กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ เด้อเนาะพบพ่อกับสลาคนสู่ชีวิตอีกแล้ว
สลักก็เป็นบ้าแล้ว
พบพ่อกันมื้อนี้กับสลาอย่างมาเยี่ยมยามถามข่าวแม่น้องโชคเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ็ดหยังกินเนาะ โดยสบายดีเด้อแม่น้องโชค คือมืดอือคือแท้วะ
ค่ะ
เฮ็ดหยังกิน
นั่นปิงหมู
โอ้มื้อนี้แม่น้องโชคมีอาหารดีพ่อแม่พี่น้อง ปิ้งหมู
ปิงหมูหลับเท้าได้
สบายดีแหละ
แล้วถ่ายเร็ว
ใช่ลิจ้า <laughs> จู่โจมพ่อแม่พี่น้องสลามาแบบจู่โจมเนาะสลาฮักมาจะตัดไม้เมื่อกี้นี่
ปิงหมูหลับเท้า
โอ้นั่นนี่เลยเนาะอันนี้บ่เท่าฮะ
ย่างต้มปลา
ยังอะไรนี่ต้มปลาบ่
ต้มปลาต้มน้ำแดง
โดย แวะมาทักทาย
ต้มปลาต้มน้ำแดง
ไม่ใช่เท่า
ได้เท้า
พี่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 แจ้งแจ้งครับพ่อแม่พี่น้องเมืองนั้น
<laughs> หอยใส่หอยพร้อมได้
โดย
เด้
พ่อแม่พี่น้อง
ใส่หอยจุ
อืมมันมีเท่าเนาะ
ได้เท้า มาแต่ตลาดนัด
ขายเครื่องบ่
ไปขายเครื่องตลาดนัด
เลยเนาะ
ขายเสื้อผ้า
ก็เฮ็ดไปแหละพอได้เงินสู่ลูกกิน
ขายเสื้อผ้า
โอ้ แมงโชคมันก็มีงานมีการเฮ็ดแหละพ่อแม่พี่น้อง
เลยไปขายเครื่อง
ขายเสื้อผ้า
ไปน้ำเพลินเพิ่น
โดย
จ้างไปน้ำมือ
มือเท่าไหร่
มือละแสน
อืมก็ดีก็ยังดีกว่าเนาะ
ถ้ามือละแสนก็บริมืดมือดอกสองโมงสามโมงจะไป
อืม
สี่โมงห้าโมงแล้วก็พามาเลย
โดยเนาะก็แต่ละมื้อตื่นเช้ามาก็ ไปไปไปมันเนาะพ่อพี่น้อง ไปใช้ไปซะ ไปใช้
โอ้ยยางรอก่อนเด้อ
โดยเอาสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
บ่เห็นมืดคือ
มืดข้างแน่เนาะ
เออมืดจะได้ยินแต่เสียงพ่อแม่พี่น้องเลย โดยเนาะ ก็หากันมาแต่ตัดไม้ หากันมาฮอดเมื่อกี้นี่ก็เลยถ่ายคลิป
มาหอดหัน
มาเยี่ยมยาม
หาโมงอะไรดีกัน
โอ้ราศีคุณนายจับพ่อแม่พี่น้องไง <laughs> เราหลีมาหัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เห็ดเดียมบ่
เออโดยเนาะ ฉันสิเมื่อกินข้าวก่อนเด้อซะเด้อ
เลย
สบายดีเด้อ
เลยสบายดี
เด็กน้อยไปใช่ไหมเลย
เพิ่นออกไปซื้ออันผักหอม
อ๋อ
ว่า
โดยโดยเมื่อก่อน
โดย
เงินอยู่ไกล ก็เงินน้องทง ทำแล้ว เงินไปกันมันเนาะพ่อพี่น้อง สลากกำลังย่างมือเฮือน ประตูเฮือนสลากพ่อพี่น้อง ก็มันมันมันเป็นประตูสีดำเนาะ ก็ เห็นแต่มือจ้ะ เลยเนาะ นี่ดอกไฟกับสว่าง สลักหากันมาห้องเมื่อกี้พ่อแม่น้อง โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสลักขับไปกินข้าวก่อน สบายดีลูก คือมืดแท้ ยังไงอยู่อย่ากินหวานอะไรเด้อ โดย นี่ได้ของฝากมาให้เพิ่นอย่ากินหวานเลยเด้อเอาขนมให้ลูก สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
สบายด
กินข้าวกับหียัง
กินหากับของนะ
ฮะ
กินข้าวกับร้อนนะลูก
นี่
เออแซ่บบ่ลูก
แค่
เออลุงป้าไว้
ลูกป้า
กินข้าวเด้อ
กินหาได้
กินข้าวเด้อลูกเด้อ สลากเขาอนุญาตตั้งกล้องแล้วกินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่เปียนี่
แม่กินขนม อยู่เท่ากินขนมลูกกินข้าวก่อน
ไอลูกไอไอ
ไอ สวยลูกจ้ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะว่ากล้องมันอันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
เลือกเขา
สลัดนี่ต้องใส่ถ้วยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง ยัดบุหยิบ
เรื่อง
เมื่อนี้ไปตัดไม้ก็บ่พลาดกะถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องแล้วมันเด้งออก ก็เลยจักสิต่อในอะไรกันยาอะไรวะบ่ลงดอก <laughs> ให้บ่ยาวลงก็พอแหละ บอกก็ถึงลูก มียังลูก มาน้อย ธันวา อย่าพาเอาลูกเจ้ายังไออยู่ เจ้าไอจะกินเด้อ โดยสิลูก
เลย
ไออยู่ไผจะกิน บ่เป็นแนวไอไอไออยู่
ไหวไหว
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไหวไหวไหว ไหวไหว
เฮ้ยลูกละคนหู
อืมหมด
เรื่องรักมันนะ
นี่พ่อแม่พี่น้อง กินยาได้ดูเรื่องหน่อยเด้อ
ยากกัน
ยากันหมดเลย หมดลาย เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ว้าว หมดกระกัด
แล้วมาหาแม่ไปลูกอ่ะ
จะไปหาแม่น้อย
ไปซ้ายกระสุไปซ้ายก็สากอยู่บ่
เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถากอยู่
อยู่ไหน
ในรถเด้ เด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำพ่นมันจะอิ่มเลย
อ่า
คนกินบ่ได้ดอกขวดนะ
อืมบ่ให้ลูก
ทำไมฮะ
เอฟซีตาลาย
อืม
ลุงป้ามันตาลายไง มัน แบบเป็นภาพสะท้อนเลย จะอยากให้ทำแบบจะบ่เอา
อืม
โดยพี่เออ
เย้เลย
ให้แข่งกันไปเอา เออทำไปให้เอฟซีเบิ่งให้ลูกป้าเบิ่งจะไอ้ให้บ่ลูก
เย้ไปก่อนแม่
จะไปก่อนบ่ จะไปก่อนบ่
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเมื่อพอไปพ้นบ่ ไปไหม
เมื่อแล้วไม่น้อย
<laughs>
เอ้า แม่ก็เป็นละ แม่ก็เป็น แม่เปีย
กินแล้วลูก
นี่ ที่แม่หาเปียนี่ แม่เปียนี่ กินน้ำกินน้ำเย็นอยากกินน้ำเย็น
บอกกินน้ำเย็น
อย่าบอกกินน้ำเย็นเอาลูกไปไปนะบ้าไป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 เย็นมาแม่กินน้ำแม่ก็บอกกินน้ำเย็นไว้ก็ลูก
ไปบีบไปเลย บอกกินน้ำเย็นอยู่แล้ว
แม่บอกกินไว้
ยังไอมันทรมานเลยลูกเอ้ย
ไอ้บิดมาเด้อเด้อ บิดมากินกับแม่ระวัง ถือกล้อง
ก็หาก็มาหอดอะไรทำไมบ้าง แว่เบิ่ง เขาบอกเท่กับ ลุงหวัง แล้วเห็นเฮือน แต่เราเห็ดพิษก็เลยแนะนำเราหน่อยหนึ่งเนาะ
เอา
ไปที่ประเทศก็หาให้สละไปสอเห็นเฮือนเลยพอไม่พี่น้องเลย
จะเอาไปขายเรื่องอีกแล้วบัดนี้
ไปแนะนำอย่างเงี้ยนะ
มอดไว้เด้อ
ว่า ว่าใครเจอ
ไปเยี่ยมให้ไอ้พ้นพ้นไป
เด้ รถถู
โอเคพ่อพี่น้อง
เอาเด็กอันบอกไป เกิดเมื่อเลยได้ เกิดเมื่อเลย
ไปหาไม่หากินจะกินของญาติจะลามไปกินพ่อแม่พี่น้อง
คนเมื่อแหละ
<coughs> ลาจะไหนก็กินบ่เอ้ย เบิดเลยแม่
แกล้งความเนี่ย บรินไฟเด้อลูก ลุงป้าให้ได้ลุงป้าบ่ซื้อนมให้กินได้ลูก
มอดไหมลูก
เอ้ยพริกเลย
มอดไปลูก
ใส่ถั่วตู้
มาถวย
ใส่เลย ดีเลย
อ่ะ ไว้พุ่นลูก
หืม
เอ๊ะ
ไว้พุ่น
เอาบัวหมักเส้นรอดนะแม่
กินเลยลูกกินเลย
ภาษา ลูกยางมานี่ลูกคนทำ
ว้า
ไปลุงป้าไหม
พี่เอาผ้าแพรดำๆมาให้แม่นะไปไป
กินข้าวกินข้าวกันเยอะ
ไปตรงนี้ได้ภาษานะ เออเออนั่นน่ะลูกเออขอบใจ ขอบใจภาษา
เอาไปดี
เออสบายด
อธิบายีดี
เอาไปดี
ภาษากิน
อย่าดื้ออย่าดื้อเด้อ
ภาษากินอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วลูกเขาฮะ
บ่เพิ่นถามพัง พังภาษา
แล้ว
แม่เว้าเพิ่นถามภาษากินอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วลูกเขาฮะ ไม่ท้ามันนะลูก
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว ภาษากินข้าวกับหยัง
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเดี๋ยวนี้ก็ ยังอยู่นะ
ก็
กูจังดูดิ
ให้ใส่ในของเจ้าของลุงใส่
ให้แม่เพิ่น
อื้อหือ ทั้งข่าวทั้งอะไรจะเต้นถั่วเลย ข่าวกับชมปั้นชมปั้น
ไปให้ปุ่น เมื่อเมื่อแล้ว ไปให้ปุ่นโดน
บนเมื่อนะลูก
บอยบอยดู
มันบ่ได้เสือเด้อคันบ่ไปเบิ่งเองภาษาน่ะ
ดูแล้ว
เออ
ฮะ
เอาเดี๋ยวไปดิ
ก็พอเด้อ
เดี๋ยวไปเท่า
ยังไม่เจ้า
เดี๋ยวไปนู่น เจ๊
อ่าแตนอันนั้นแตนตอดเพิ่น
ไป
เป็นปากเลยเด้ ยาเขียวทาบัดเดียว แล้วก็ไปหก
อืม
ไปแปะใส่ตาจังมา รับนอนนอนเลย
ไอ้ที่ออกมาเจ็บเจ็บ
เออ เจ็บได้นะ
เจ็บเจ็บบ่ลูก
เออ
การตอบบ่
ให้เบิ่ง ฮะ
อย่าดื้อเด้อ
เขาโดน เขาเงือแบบนี้
อืม
เขาเปียกมากเลยพี่น้อง
จ้าตัวนี้
ผมมัน
อืมน้องลูก
เบิ้ล
บ่ห้องเลยบ่ห้อง
เด้เด้เบิ่งแม่
พอแล้ว
เบิ่งแม่ลูกมีหยังอยู่หั่นห้องดังเพิ่นบ่ให้ห้องดัง อืมไปเบิ่งไปเบิ่งดูไปเบิ่งอยู่เพิ่นดูลูกไปเบิ่งหยัง
ที่ว่ามันเฮ็ดหยังเอาไปไหม
อืม
อืม จ้าใช่เลยเยอะ
ว้าไป ว้าไปนะ ไปเลย เด็กใส่นี่ลูกใส่นี่นี่ใส่ถุงนี่เออ เออ อืม อืม
นี่ขนมขบเกลือก่อนหนึ่ง
นี่เดี๋ยวของไอ้ใสนี่
อืมบักหลาย ไปกินหมด จะเริ่มลงไปแม่
อืม เอาเอากินโลดนะเอาแม่เป้าเลยนั่งเรือว่าอันนั้นหมอนะ
นี่ ของไอ้ใสนี่
ของใส่บ่ทันได้กินของแบ่งให้ใส่ ใส่
นั่นเด็กของแม่ตัวนะของมันนะ
ไปพี่
อืม
ไป เมื่อน้ำไผ่ลูก เอาเมื่อได้เขาเมื่อแล้วไปจากเมื่อ
อืม
ผู้ชายบ่มีซ้ำมันช้ามันนี่ มากิน
ลมแห้งพอแม่พี่น้องมื้อนี้
เอาออกมาแล้วมาให้กิน เออ แกะ เก็บบ่ เห็นแล้ว กินน้ำแม่ดิ ไปเดี๋ยวอยากดู
โอ้โตเลย
โอ้ยหนึ่งไอ้หนึ่งเด้อไปดูไปดูไปดูโรงเรียนดูเด้อดูเด็กดูขนมจะอันบอดดูขนมใบขนมบอขอบใจเด้อ
เจ็บ <laughs> เดี๋ยวไปไหมน้อง <coughs> สลักอ่ะกินข้าวอิ่มแล้ว กะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะที่เป็นกำลังใจสลากะคอมเมนต์ตีชมเข้ามาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สลากะดีใจพ่อแม่พี่น้องเลยค่ะ ที่ว่ามีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาสุขุสุคนที่ว่าให้กำลังใจสลาเนาะ สลาก็ตื่นเต้นหลายพ่อแม่พี่น้อง โดยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนแล้วก็ทีมงานสะพานบุญ
เออไปดูไม่แห้ง
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเมื่อสุขุสุคน
ขออยู่ไม่แห้ง
อ้าวว่าลูก
ความเจ็บจะให้ได้ความขายอย่าให้มี
โดย เอาอีกไหม
ถึงยังแล้วยัง
ขอให้ประสบผลสำเร็จ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ในหน้าที่การงานการเงิน
ในเรื่องที่การงานการเงิน
สาธุ
สาธุ
ดัน ขอโตกันเด้อ
ร้านขอตัวกันเด้อ
สบายดี
สวัสดี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ <laughs> จะยิ้มคักแท้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยภาษาก็ลำไส้ไว้อยู่
สบายดีเด้อพ่อ
สบายดี
สบายดีเด้อแม่
ไปด
สวัสีดี สบายดี
สบายดีเด้อฟ้าใสลูก
สบายดี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สลักอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดี
แม่